โดนแดดแล้วจะละลาย
ครับท่านใดนะครับที่จะถวาย
อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินแก่กินแก่ว่องซ้ายตัวทำเป็นอ้างเร่งเร่งรวยรวย
ท่านก็ขอให้ท่านมายืนรอเลยนะครับ จะได้เร็วนะครับ เพราะมันมีหลายรายชื่อนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้ก็มาลงแจ้งชื่อไว้นะครับ
ตามด้วย คุณเซียวนะครับคุณครูทิพย์ บริสุทธิ์ พิกุลนะครับก็ขอให้ท่านเตรียมตัวนะครับ ครับคุณลุยเชงนะครับเตรียมตัว
กินแก่กินแก่ว่าซ้ายตัวทางไปห้างเร่งเร่งรวยรวย
ทองจากไทยวาคุณสุรพงศ์คุณไพศาลและครอบครัว คุณสุนทรคุณ จาก
มั่งมีสีสุข
อายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินแก่กินแก่ว่าซ้ายตัวทางไปห้างเร่งเร่งรวยรวย
ไม่ควรท้องเสีย